เราเช็คเราเหมือนว่าพันนวมพันนวมหน้าๆเลยเราปล่อยปากดูว่าไก่เราขัดไหม
อืม ครับ อ่า พูดง่ายๆถ้าบางศัพท์เขาเรียกฉะ
ฉะหน้าฉะทิ้งฉะทิ้ง
ฉะอ่าฉะหน้าอ่าฉะฉะทิ้งพอล่อเสร็จยังไงต่อครับ
ฉะ ล่อมาสักสามสี่วันเราก็เริ่มเตะนวมแล้วทีนี้
เสี่ยโป้งเนี่ยจะเน้นอ่าตั้งนวมเป็นหลัก
ใช่ครับ
คืออ่าพอรอบเนี้ยจะเป็นนวมเนี่ยครบห้านวมเมื่อไหร่
ใช่ครับ
คือการเลี้ยงก็คือล่อสองวันนวมสองวันนวมสองวันนวม
ครับ นวมวัน ใช่ครับ
บ่ายก็คือบินกล่องวิ่งสุ่ม
ใช่ครับเน้นเป็นปล่อยเหลามากกว่า
ปล่อยเราอืม
ปล่อยเบาเช้าเช้าบ่ายเช้าเย็นอะไรเงี้ย
อืม จนวันอาทิตย์ก็ไปหาตี
ใช่ครับ
อ่าทีนี้พอได้ยินพอไปตีชนะแสนทีนี้เอาแบบคอร์สเข้มข้นเลย
เขาร้านเลยครับ
ติดล้านแล้วอ่าตีหลายล้านแล้วทำยังไงบ้างอ่ะ
ที่ร้านก็ติดร้านเราก็ดูไก่ร้านกับแสนก็ใกล้เคียงกันพี่คล้ายๆกัน
อ่ะทีนี้เอาเอาเอาแบบเข้มข้นเลยเอาสูตรเงินล้านเลยอ่าสมมุติไอ้ตัวเนี้ยมันผ่านพร้อมที่เราจะไป บู๊ได้แบบ
เหมือนว่าตั้งต้นเลี้ยงร้านเลยนะพี่
แรงๆแล้ว อ่าตั้งต้นเลยทำยังไงบ้างครับ
แล้วก็ ถ่ายยาก่อนเลย
อ่าสมมุติมาถึงถ่ายยา
แผลหายแผลหายแบบสมบูรณ์ส่วนไก่ตีมาเงี้ยสักสิบวันสิบสี่วันอะไรเงี้ยเราดูความพร้อมของไก่
ครับ ครับ อ่า
เราก็เริ่มทายา
อ่า
ทายาปุ๊บพอทายาปุ๊บทีนี้เราก็มาฟื้นฟูร่างกายพอเริ่มทายาทีนี้เราก็ยังไม่ทำอะไรเลยกินให้กินก่อน
อืม
อาบน้ำกันแดดกินให้มันกลับมาสมบูรณ์ให้น้ำหนักมันกลับมาคงที่
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ๋อหลังจากถ่ายยาเนี่ยนะ
ใช่สักสองสามวันเรา
ไม่ได้ออกไม่ออกกำลังกายไม่อะไรแล้วบำรุงกินอย่างเดียว
ครับใช่ บำรุงกินปุ๊บแล้วก็พอเริ่มดูดีปุ๊บเราก็มาหนัวมาเหมือนเปิดปากเหมือนฉะทิ้ง
ครับ ไอ้พันนวมหนาเหมือนเดิม
ใช่ฉะทิ้ง
แล้วก็เปิดเปิดปากอ่ะ
ฉะทิ้งฉะทิ้ง
ยกหนึ่ง
ประมาณสักแล้วแต่ตัวตัวอาจจะนวมไปก่อนสิบนาทีค่อยเปิดปากสิบนาทีหลังหรือแล้วแล้วแต่ตัวพี่
อ่ะ ครับอ่ะพอหลังจากอ่าเปิดปากเสร็จนวมเสร็จอันนี้ตั้งคอร์สเข้มข้นแล้ว
ครับ ครับ
ทำยังไงวันต่อไปสมมุติว่าวันจันทร์ใช่ไหม
ครับ
เรานวมเหมือนเดิมอันนี้คอร์สเข้มข้นแล้วนะครับสำหรับใครที่จะไปเลี้ยงอ่าสู่เงินแพงนะครับอันนี้สูตรของปอณัฐนิตเสี่ยโป้งนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
พอนวมเสร็จ ปุ๊บตอนบ่ายเราทำอะไรไหม
ตอนนวมตอนบ่ายปุ๊บเราก็บินกล่อง
บินกล่องกี่ทีครับ
ประมาณสามสิบก่อน
สามสิบ
ครับ
แล้ววิ่งสุ่มไหม
วิ่งสุ่มไหมไม่ค่อยวิ่งครับ
ไม่วิ่งแล้วอ่ะพอนวมเช้า
เพราะส่วนมากวงล้อเลยทีนี้
ล่อเลยอ่ะพอวันจันทร์ปุ๊บนวมเสร็จบ่ายอ่าบินกล่อง
ครับ
พอวันอังคาร
ล่อ
ล่อกี่นาทีครับ
ล่อประมาณยี่สิบสองเลย
ยี่สิบสอง
บินกล้องประมาณสามสิบถึงห้าสิบอีก
อันนี้เช้าเห็นไหมครับเช้าล่อด้วยบินกล่องด้วย
ใช่ครับ
ห้าสิบสามถึงห้าสิบแล้วบ่ายครับ
ครับ บ่ายก็บินอีกห้าสิบ
บ่ายห้าสิบแล้วก็วิ่งสุ่มไหม
ห้าสิบเจ็ดสิบบินสุ่มไหมวิ่งอ่าเหมือนเช็ดน้ำปล่อยเดินลูก
ไม่สุ่มก็เช็ดน้ำ อ่าคืนนี้วันอังคารวันเรียกวันที่สอง
ครับ
วันที่สามวันพุธ
ก็เหมือนเดิมล่อ
ล่ออีกก็ทำเหมือนวันที่สอง
ครับ ใช่ครับ
พอวันที่สี่
นวม
นวม
อ่าแล้วก็มีล่อไปนวมอีก
ล่อใบนวมอีก
ครับ
โอ้โห แล้วบ่ายครับ
บ่ายก็บินกอง
บินกล่องอ่าพอวันที่ห้าอ่าครับวันที่วันที่หก
แล้วก็มาล่อ
ล่ออีก
ใช่ครับ
วันที่เจ็ดก็ล่ออีก
ล่อแล้วแปดนวมอีกคือพักเงี้ยทำงานอย่างเงี้ยพี่ทำจนหนัก
แปด กี่ทั้งหมดกี่กี่นวมเนี่ยอันนี้คอร์สเนี่ย
คอนี้ต้องมีสี่ถึงห้านวมขั้นต่ำพี่แต่เราก็ดูความสดด้วยถ้าแต่ช่วงระหว่างนวมเราเปิดปากด้วยถ้ามันเริ่มคล่องตัวเรามองว่าคล่องมองว่าออกแข้งดี
อ่า อืม อ่า
มองว่าสดแล้วเอาได้แล้วเราก็เอาเลย
ครับ เอาเลยที่เดี๋ยวเนี้ย
เพราะโป้งเลี้ยงสดมากกว่าพี่โป้งไม่เลี้ยงแบบว่าไม่เลี้ยงแก่งก็คือโป้งชอบสดไก่สดไปตีโป้งคิดว่าเลี้ยงไปตีก่อนนะพี่
อืม ครับอืมแล้วเย็น เอาตีก่อนนะไม่ต้องมารอยืดเยื้ออ่ะ
ใช่ใช่ไม่ต้องไปรอไม่ต้องแข่งอะไก่โป้งไม่ต้องแข่ง
ครับครับ
คือโป้งเลี้ยงเอาลูกสดไปสู้พี่พวกคนพี่จะเห็นไหมไก่โป้งไปตีจะเป็นไก่นุ่ม
อืม อ่าขนจะอ่าขนสวยใช่ใช่ครับ
หน้าบางขนยังสวยจะไม่เป็นไก่ขนหัวโล้นแก้งกรอบไม่มีโป้งเน้นสด
แห้งอ่าใช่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 ครับ อืมพอพออ่ะพอคอร์สเข้มข้นเนี่ย พูดง่ายคอร์สเนี้ยก็คล้ายๆไอ้คอร์สตีเป็นตีแสนนั่นแหละแต่ก็คือ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยมันเกิดจากอ่าปัจจุบันเนี้ยมันมีติดมาจำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าพอเราเลี้ยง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 มาเนี่ย
เราติดล่วงหน้า
สมมติ สมมติว่าไก่ตีวันอาทิตย์แต่มันติดวันจันทร์เราต้องทำยังไงก่อน
ใช่ครับ เราติด
ต้องฉะไหมต้องเตะเป้าเตะอะไรไหม
ก็ก่อนไปเปรียบเราก็นวมปล่อยปากไปเลย สมมติว่าเปรียบเย็นเช้าเรานวมปล่อยปาก
อ่า ปล่อยปากเฉพาะไก่ไก่ดี
ใกล้ปล่อยปากสองตัวเลยปล่อย
อ๋อปล่อยสองตัวเลย
ปล่อยสักห้าทีอย่างเงี้ยนวมนวมนวมสักสิบห้าสิบเจ็ดนาทีปล่อยปากสักห้าทีอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อ่าพอเราดูแล้วเฮ้ยไอ้นี่บินดีปุ๊บอะไรที่ไปเลย
บินดีเราก็ไปเปรียบมาจำใช่ครับ
อ่าพอเปรียบเสร็จกลับมา วันจันทร์ไปเปรียบเสร็จกลับมาวันอังคารทำไงต่อ
ราคาเราก็ล่อเบาหน่อยเพราะเหมือนถ้าเดินทางไกล
อืม
สมมติว่าเดินทางเปรียบสักไกลๆเงี้ยเราก็อาจจะล่อเจ็ดแปดนาทีสิบนาทีแค่คลายตัว
ครับ อ่า แล้วช่วงบ่ายอะครับ
ช่วงบ่ายเราก็บินกองสักสามสิบอะไรเงี้ยอ่ะครับแล้ว
อ่า พออ่า
วันพุธเราก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม
ทำงานนี่ยังไงบ้างครับวันพุธ
วันพุธเราก็มาล่อล่อสักยี่สิบสองอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
พอล่อเสร็จ
ครับ
อ่าบ่ายก็เหมือนเดิมบินกล่องวิ่งสุ่ม
ครับ ใช่ครับ
พอวันพฤหัส
พฤหัสเราก็ล่อน้อยลง
เริ่มพักแล้ว
ใช่แล้วเริ่มเบาลง
เบาลงบ่ายทำอะไรไหมวันพฤหัส
บ่ายเราก็ทำนิดหน่อยครับ
อืมแล้วพอวันศุกร์
ครับ วันศุกร์ถ้าสมมติใกล้ตีใกล้
วันอาทิตย์อ่ะ
ใกล้ตีวันอาทิตย์วันศุกร์เราก็วันศุกร์กับเสาร์เนี่ยเราก็ไม่ทำเลยแทบไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำ ก็คือใช้น้ำปล่อยเราถ้าในกรณีไก่ตีวันเสาร์อ่ะ
เจน้ำไปแล้วคลายตัว ค้าไก่ตีวันเสาร์ใช่ไหมครับไก่ตีวันเสาร์เราก็เลี้ยงคอร์สให้มันลงอ่ะพี่
อืม
ไก่ตีวันเสาร์เนี่ยเราต้องเตะนวมนวมเนี่ยคือโป้งจะใกล้สุดท้ายอ่ะจะตีวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่รู้แต่สองสองสองงานหลังต้องเป็นล่อไม่นวม
อ
เพื่อไม่ให้ไก่ช้ำ
ืม อืมก็คือเราจะย่นระยะของเราเองเราจะรู้
ใช่แล้วย่นระยะเองแต่สมมติว่าใกล้ตีวันเสาร์
อ่ะ
วันวันอังคารวันพุธเนี่ย ต้องเป็นนวมเอ้ยต้องเป็นล่อ
ล่อแล้วอ่า
ไม่ไม่ไม่นวมสุดก็คือวันจันทร์
วันจันทร์อ่ะ
อ่าแต่ถ้าวันอังคารวันพุธเนี่ยต้องเป็นล่อแหละ
ล่อ
คือถ้าจะเป็นงานหลังอ่ะงานหลังก่อนตีต้องเป็นแค่ล่อไม่นวม
ล่ออืมพอล่อก็คือสมมุติถ้าตีวันเสาร์เนี่ยเราก็ต้องพักตั้งแต่พฤหัส
ใช่ครับ
วันพุธเราก็ล่อเบาๆแล้ว
วันพุธวันอังคารต้องล่อ
อ่าล่อแต่ล่อเบาใช่ไหมอืม
อ่า ใช่ใช่วันพุธวันอังคารล่อคือ คอร์สไหนไม่รู้แต่คือโป้งไม่มีว่านวมแล้วไปตีเงี้ยไม่มีนวมแล้วพักสองวันไปตีไม่มี
อืม ครับแล้วมีล่อ
แต่ถ้าเป็นล่อแล้วพักไปตี
อืมพออ่าสมมุติอ่ากลับย้อนกลับไปอันนี้วันอาทิตย์พอเริ่ม
เพราะไก่ล่อเนี่ยมันไม่ค่อยช้ำไก่ล่อมันไม่ได้ปะทะมันแค่วิ่งแต่ถ้าไก่นวมพี่บางทีมันเตะปะทะมันซ้นอะไรตรงเนี้ยมันช้ำเราไม่รู้ใช่
อื ม ครับ อืม มันช้ำในเราก็ไม่รู้ใช่ไหมอืมครับก็อ่าพอวันอาทิตย์ ก่อนที่จะออกสนามนะครับพอเริ่มพักเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สมมุติว่าเนี่ยวันอาทิตย์เช้ามาเนี่ย ไก่จะออกสนามแล้ว เราวันวันคืนก่อนเนี่ยเรามีเตรียมการเตรียมตัวอะไรบ้างไหม
เราก็ก่อนเราเราก็ให้พวกนอนแบบตะไคร้นอนตะไคร้นอนพวกเอาพวกตะไคร้พวกหอมพวกอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
การหวัดพวกอะไรเงี้ยถ้าอากาศถ้าอากาศมันเย็นนะพี่ถ้าอากาศร้อนเราก็ไม่ต้องทำ
ใส่เข้าไปในสุ่ม อ่า อ๋อแต่เอาตะไคร้เอาหอมเนี่ยทำอะไรใส่เข้าไปในสุ่ม
ทุบแล้วก็ใส่เข้าไปในกลุ่มเพราะว่าอากาศหน้าฝนอากาศเย็นมันก็เหมือนว่าช่วยเหมือนเหมือนมันระบบหายใจเหมือนอะไรเงี้ยมันจะเหมือนเราเหมือนแบบไม่ค่อยแบบมันจะไม่ค่อยป่วยพี่
มันช่วยอะไร อืม ครับอืมพอเราใส่ปุ๊บอ่าสมมุติว่าวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์ปุ๊บ
ไก่เลี้ยงก็ใส่มาตลอดพี่ถ้าไก่ออกนะมันจะไม่ค่อยป่วย
อืม ไม่ป่วยใช่ไหม
ใช่
แล้วเช้าวันอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยจะไป
เราให้กินพวกหอมแดงพวกพริกพวกพริกพริกขี้หนูพวกอะไรเงี้ยมันไล่หวัดกินครับ
กินด้วย อ๋อ
ก็คือเหมือนว่าปรุงให้กินเลยแบบเย็นมาเงี้ยกินพวกหอมแดงพวกอะไรเงี้ยอาจจะแล้วแต่เสริมที่วันนี้อาจจะเสริมพวกสมุนไพรพวกหอมพวกตะไคร้อะไรเงี้ยเหมือนว่าแบบให้เหมือนแบบพวกสมุนไพรให้ไล่อะครับบางทีก็
อ่ะ ครับ อืม อืมอืมอืมอ๋อก็คือกันหวัดเลย
ใช่บางทีอาจจะกินพวกทองยอดบางวันอาจกินแบบกินไข่แบนแบนเนอร์อะไรเงี้ยแล้วแต่บางวันที่มันคือการเลี้ยงอะเรากินไม่เหมือนกันทุกวันนี่
อืม ครับแล้วแต่เราเลย
แล้วแต่องค์ประกอบสมมติว่าตัวนี้ไอ้เหี้ยทำงานหนักไปเว้ยวันนี้ทำงานหนักมองซูบเราก็เสริมพวกทองยอดเสริมพวกไข่แบนแบนเนอร์อะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะ อืมให้มันสดชื่นหน่อยนะครับอืมอืม
ให้มันสดชื่นก็เลี้ยงพวกของของหวานของอะไรเงี้ยถ้าครับถ้าตัวนี้มองอ้วนไปเราก็ลดลงมาอะไรเงี้ย
อืมอืม ลดหน่อยอืมแต่ละแต่หลักๆก็คือชุดเลี้ยงก็คือใช้ยาลำปำอยู่แล้วอืม
ใช่ให้ไปกินอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็กินพวกของสด
อืม
มากกว่าแล้วก็ลำปำ
ก็พอเสร็จอ่ะตอนนี้พอถามสรุปก่อนออกไปสนามเลยพอปุ๊บเช้ามาวันอาทิตย์เนี่ยเราจะไปสนามแล้ว
ครับ
เราเปิดมุกมาเราต้องดูอะไรบ้าง
ดูขี้ไก่
ขี้ไก่ต้องเป็นยังไงครับ
ขี้ไก่มันต้องแบบเหมือนนกเม็ดนกเขาพี่มันจะระบบย่อยข้าวในเพาะอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าดูข้าวในกระเพาะ
ครับ
ว่าย่อยดีไหม
ย่อยดีไหม
ขี้ดีไหม
ใช่ดูแววตาไก่ถ้าไก่สมบูรณ์มันจะแววตามจะวาวพี่
แล้ว อืม
มันจะไม่เศร้าแววตามันจะแบบ
อ่ะอ่ะ
วาวอะไรเงี้ยเป็นประกายเลยอะ
อ่าครับ คือดูทั้งแววตานะครับดูระบบย่อยดูขี้
ครับ ครับ
ขี้ดีไหมขี้เป็นนกเขาเป็นแข็งแข็ง
ครับ ใช่ดูดูสีเลือดของตัวไก่
อ่ะ ดูด้วยใช่ไหมฮะอ่านี่นี่
ครับพวกใช่ใช่ถ้าไก่แบบถ้าไก่มันทอดสีเงี้ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์พี่
ดูหมดเลย อืมแสดงว่าภายในมีปัญหาแล้วถ้าถอดสี
ใช่ไก่ถ้าจับถ้าสดเงี้ยไก่แดงไม่ใช่แดงเพราะหน้าพวกหัวปีก
อ่ะ
พวกดุมอะไรเงี้ยมันต้องมีเลือดพวกหน้าขาเงี้ยต้องมีเลือดแต่ถ้าไก่แดงเพราะหน้าบางที
ครับ อืม
มันก็บินมันก็โหยใช่
อ๋อครับอ่าพอปุ๊บวันอาทิตย์ไอ้ตัวนี้พร้อมแล้วนะไอ้ตัวนี้พร้อมแล้วแล้วอุปกรณ์การเตรียมของเตรียมอะไรเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
อุปกรณ์ชนครับเราก็ให้กินข้าวสุกตั้งแต่บ้านนะครับ
อ่า
กินข้าวสุกอะไรเงี้ย
อ่าอย่างแรกกินข้าวสุกก่อนเลย
แล้วก็ผมเลี้ยงแบนเนอร์มาผมให้กินแบนเนอร์ก่อนเดินทางเงี้ยสักสองเม็ดอะไรเงี้ยใช่
สองเม็ดอ่า แล้วก็อ่าอุปกรณ์อะไรต้องเตรียมยังไงใครเตรียมยังไงใครเตรียมบ้าง
อุป พวกน้องๆเตรียมครับ
อ่ามีอะไรบ้างครับการต้องออกสนามเนี่ย
ออกสนามก็ต้องมีพวกอุปกรณ์ก็มีหนึ่งเลยชุดยาดมลำปั๊ม
อ่าอะโดบอ่าเซนโป้งใช้
ครับ ชุดกล่องไม้
อันนี้ในนี้ของเสี่ยโป้งนะชุดกล่องไม้นี่อ่ะชุดชุดโดบอ่ะ
ครับ ใช่เรื่องชุดโดนลำปั๊ม
อ่ะ
ครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์พวกเข็มด้ายมีดโกนจากบ้าน
อ่า ครับ
ข้าวสุกเตรียมมาจากบ้านคูโค้ด
อ่า อ่า
ผมก็กินพวกคูโค้ดพวกเจลนักกีฬาอะไรเงี้ย
ครับอืมอ๋อมีไปด้วย
เสริม ใช่ครับ
อ๋อ
เหมือนว่าไก่ตีแบบหลายๆอันเงี้ยพี่มันต้องอะไรเงี้ยตะไคร้
ครับ อืมแล้ว ตะไคร้อ่า
ครับตะไคร้ช่วยครับผม
น้ำเนิ้มนี่เราเตรียมเองหมด
น้ำเตรียมจากบ้าน
แต่ทีนี้ทีมงานจะเป็นคนเตรียม
ใช่ครับน้องๆคือน้องๆรู้หน้าที่กันหมดแล้วว่าคนนี้เตรียมนี่คนนี้เตรียมนี่บ้านคนนี้ปลูกตะไคืร้เอาตะไคร้มา
ส่วนมากหลักๆเนี่ย อ มเป็นระบบเลยอ่า
ใช่ทุกคน
พอเตรียมเสร็จอ่าพร้อมแล้วทีมงานปอนิดพร้อมไปถึงสนาม
เดินทาง
ไปถึงเดินทางเสร็จไปถึงสนามเสร็จเราทำยังไงต่อ
ไปถึงสนามปุ๊บเราก็เช็ดน้ำแยงคอไก่ดูว่าข้าวในเพาะว่าเริ่มหมดอย่างถ้าข้าวหมดเราก็ให้กินข้าวอะไรเงี้ยครับเช็ดผักไก่
อ่า อืม อ๋อเสี่ยโป้งให้กินข้าวก่อนได้เลยไม่จำเป็นต้องว่าเอ้ยเดี๋ยวไป
ครับ
ชั่งน้ำหนักอ๋อเพราะว่า
ไก่โป้งไม่ค่อยชั่งน้ำหนักตีหรอก
เพราะติดมัดจำแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือพร้อมอยู่แล้วอ่ะพอ
ใช่ใช่ ใช่ส่วนมากไก่นุ่มโป้งคือโป้งเลี้ยงโป้งปล่อยน้ำหนักแม่นพี่พี่ท็อปโป้งไม่เคยว่าตัวนี้กักโป้งเหมือนว่ามันอึดอัดตัวเองพี่เพราะไก่นุ่มโป้งเลี้ยงให้โตโป้งไม่เคยเลี้ยงน้ำหนักอะไรเงี้ย
อื ม ครับ อืมก็คือปล่อยเลยอ่ะ
ใครจะตีก็คือไม่โป้งไม่เคยชั่งชนเลย
อืมครับอ่า
พอโป้งเหมือนพี่ท็อปบอกว่าอะไรเงี้ยเหมือนว่าโป้งเลี้ยงชนมันปล่อยน้ำหนักขึ้นเหมือนบางตัวเงี้ยอยู่กับเจ้าของเดิมสองหกมาอยู่โป้งสองแปดเงี้ยขึ้นมาตีอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อืมครับอืม
แล้วผมตกใจว่ามันเหมือนว่าไก่อยู่เขาสองหกเงี้ยพอโป้งไปเปรียบคู่สู้สองเจ็ดสองแปดเงี้ยเขาว่าตีได้ไงก็คิดว่าเสียเปรียบแต่คือเราเลี้ยงเราเราโตขึ้นนะพี่
อืม จริงๆเราอ้วนเราก็ สมบูรณ์อยู่แล้วอืมอ่ะก็ทีนี้พอถึงสนามปุ๊บอ่าให้กินข้าวเช็ดแต่งตัวทำตัวเสร็จ
ครับ ครับ
อ่าพอดู
เรียกดูตัว
อ่าเรียกดูตัวพอเรียกดูตัวเสร็จ
ครับ
เราทำยังไงต่อ
แล้วก็พักไก่พี่พักไก่ใช่
พักไก่เลย พักไก่นี่คือก็เหมือนคุมมุ้งไว้
คุมมุ้งให้น้องๆแบ่งหน้าที่กันดูเฝ้าอะไรเงี้ยครับ
อ่าทำอะไรบ้างหน้าที่เนี่ย
หน้าที่ก็คือไม่มีทำอะไรพี่เฝ้าไก่คอยดูว่าไก่หอบไหมถ้าหอบก็เช็ดน้ำถ้าอากาศร้อนก็ดูน้ำดูอะไรให้กินน้ำบ่อยๆอะไรเงี้ย
อืม อืมก็คือแค่นั้นเลยทีนี้ปุ๊บอ่าดูตัวอะไรเรียบร้อยเสร็จอ่ากรรมการเรียกว่ายกหน้าปอณัฐนิต
แค่นั้น กาดน้ำ
การน้ำทำยังไงครับทีนี้
ก็ทุกคนก็มีแบ่งหน้าที่อ่ะคนคนนู้นเอาตะไคร้ใส่ขวดน้ำคนนี้ปั้นข้าวคนนี้ไปดูคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยก็แบ่งหน้าที่กันก็เยี่ยมก็เยี่ยมน้องจำโป้งยังมีน้องที่ทำน้ำก็แล้วอีกคนก็จะมีมือปรุงยาแบ่งหน้าที่กันเลยพี่
ครับ อ่า ครับ ครับอ่า อ่า อ่า อ่าแล้วทำยังไงอ่ะคือพอเรียกอ่ายกหน้าเนี่ยอ่าเข้าแล้ว
ครับก็เริ่มแต่งตัวไก่
แต่งตัวก็คือเช็ดน้ำ
เช็ดน้ำก็จะให้กินยาโดบลำปั๊มก่อนเลย
กินก่อนเลยกินข้าวก่อนหรือว่ากิน
กินกิน กินข้าวกินข้าวก่อน
อ่าพอกินข้าวเสร็จอ่า
กินข้าวเสร็จ แล้วก็เอายาโดบยาบิน
อ่า
ยาบินให้กินแล้วก็จะมีแก้หอบ
ครับ
แก้หอบให้กินแล้วก็อาจจะน้ำดำสักหลอดหนึ่งอะไรเงี้ยครับแค่นั้นนะครับ
อ่า อ่า พอหลังจากนั้นพอเตรียมเสร็จก็เข้าสู่สนาม
ใช่ครับ
พอเข้าสู่สนามเสร็จอ่า พอไก่ตีกันไปหมดยก
ครับ
พอทีเนี้ยหมดยกที่หนึ่งเนี่ยทำยังไงต่อ
ก็จะมีแผนกคอยปั้นข้าวแผนกเตรียมน้ำแข็งเตรียมน้ำคอยดูแล้วก็มีไปเฝ้าคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า พอเรามาดูเนี่ยเราต้องเรา
เราก็รู้ว่าแผลว่าไก่เราโดนอะไรตีอะไรมาอะไรเงี้ยก็จะคอยแก้ไข
อ่า อืมอืมอืม แล้วทีเนี้ยอ่า เสี่ยโป้งคิดว่า ตั้งแต่เล่นไก่มาเนี่ยแผลไหนที่เราว่าโหแม่ง ที่สุดแล้ว
แผลที่แก้ยากครับ
อ่าที่เราเคยเจอเลย
ก็ มันก็แต่ละแผลมันก็ยากเหมือนกันหมดอะพี่แต่มันก็แตกต่างกันไปอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าแต่ที่เราแบบว่าโอ้โหเคยเจอกับตัวเลยว่าโอ้โหแผลนี้มัน
แผลที่โดนตัวคือเหมือนว่าโดนแบบหน้ามุกแตกแล้วหน้ามุกเหมือนเลือดหยุดเลือดไหลไม่หยุดอย่างเงี้ยใช่
อ่าอ่าอ่า ไม่หยุดอ่าอันนี้อันนี้คือแผลที่เราว่า
เลือดแล้วก็ข้อปากครับเย็บยากเหมือนชอบข้อปากฉีกเงี้ย
อืมอืมกรามตรงนี้เหรออืม
ไม่ใช่กรามพี่ข้อปากบนอ่ะ
อ๋อตรงนี้เลยอ่าอ่าอันนี้คือที่เรา
ใช่มันจะเย็บเย็บไม่ค่อยอยู่พอเหมือนโดนคู่สู้จิกเนี่ยมันจะเย็บไม่อยู่แต่เราต้องแทงหน้ามุกแล้วเหมือนผูกปากอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืมอันนี้คือแผลที่เราว่า
แผลที่เย็บยากพี่
ที่น่ากลัวที่สุดเลย
แผลปากบนตรงข้างปากเนี่ยถ้ามันฉีกเข้าไปมันจะเย็บไม่ค่อยอยู่
อืม ไม่ค่อยอยู่ใช่ไหม
แล้วมันโดนจิกแล้วเลือดมันจะออกบ่อย
อืมอ่าพอเรา
มันจะซึมบ่อย
พอเราอ่า อ่าเรามาไล่แผลแล้วพอหมดยกเนี่ยเราไล่แผลแล้วดู
ครับ ถ้าในการทำแผลนะพี่แล้วก็แผลแบบปากล่างหลุดอะไรเงี้ยมันก็จะยากหน่อย
อ่า ยากหน่อยใช่ไหมครับอ่าพอเราดูแผลดูอะไรเสร็จ เราก็แก้แผลต่างๆ
ครับ
แก้แผลต่างๆเสร็จแล้วก็อ่าเราก็ทำยังไงต่อ
แล้วก็แก้แผลพอทำแผลครับมาถึงเราก็จะเปิดหัวกินยา
อ่า
กินยากินข้าวกินยาแล้วมาเปิดหัวครับ
ครับ อ่า
เปิดหัวแล้วก็ดูตาว่า
อ่า
ตาข้างไหนมีปัญหาไหมทำตาทำตาเก็บพอเก็บตาเรียบร้อยก็มาดูปากดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า อ่า ครับพอเรียบร้อยหมดเสร็จอ่า
ดูเดือยดูอะไรเงี้ย แล้วก็พัก
ก็ ให้นอน
นอนนอน
อืม
นอนนอนแล้วก็เหมือนแล้วพอพอพักใช่ไหมครับนอนเสร็จปุ๊บเราก็มาโดบระบำเลย
ครับ อืม
ระบำจะมีชุดยอดน้ำมาชุดน้ำชุดยอดน้ำครับ
อ๋อ ก็ อ๋อหยอดอีกอืมก็พอเราเรียบร้อยเสร็จอะไรเสร็จก็อ่านำเข้าไปต่อ
ครับยอด ก้อนครับ ใช่ครับ
นี่ก็คือแผลที่อ่าเสือโป้งบอกว่านี่ก็คือแผล
ปากบนฉีกฉีกข้างปาก
ปากบน ที่ที่ดูแล้วแบบว่าที่
มันเย็บมิ้วยากพี่เพราะมันเป็นเนื้อบางข้างปากบนพี่เห็นไหมสังเกตไหมข้างปากบนพอเนื้อมันบางพี่พอมันโดนฉีกหรืออะไรเงี้ยเลือดจะยุอ้อตรงนั้นแหละ
อืม อืมอืมครับ อ่า ครับ อืม
แล้วมันเย็บไม่ค่อยอยู่พี่เย็บมันเหมือนเนื้อมันไม่มีอะพี่
พอโดนอีกก็ไหลอีกอ๋อนี่ก็คือแล้วแต่แล้วแต่ละคนนะครับแล้วแต่ละเทคนิคแต่คนแต่อ่าอย่างเสี่ยโป้งบอกปากบนนะครับที่ที่ว่าที่ว่าเป็นแผลที่น่ากลัวที่ที่ว่า
ขาดอีกใช่ มุมมุมปากบน มุมมุมปาก ใช่ ขอบปากครับ
ขอบปาก แล้วไฟท์ไหนที่เสี่ยโป้งประทับใจที่สุดตั้งแต่ตีไก่มาเลยที่เราผ่านมาประสบการณ์ในชีวิตเราที่เราไฟท์ที่เราประทับใจที่สุดไฟท์ไหน
ใช้ทับใจก็ต้องของลูกพี่ครับ
อ่า
ยกคีรี
หยกคีรีทำไมครับทำไมไฟท์นั้น
เหมือนว่ามันคือแบ่งฝั่งกันเลยพี่ตอนนั้นเล่นกันใช่ครับแบ่งฝั่งแล้วเหมือนว่า
อ่าอ่า อ่า
ก็ดีใจแทนลูกพี่แล้วเป็นลูกเกิดลูกพี่อย่างเงี้ยครับได้ตีอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนมาสะใจแล้วตีครับคู่สู้เก่งอะพี่แล้วเหมือนว่าก่อนชนเราก็เป็นรองเงี้ยครับ
อ่า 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 อ่า
แล้วเจอเนี่ยเชิงตัวเก่งเงี้ยเหมือนว่ากระแสดังแล้วเหมือนพอชนะเงี้ยภูมิใจพี่เหมือนว่าได้ยินเสียงทุกคนเงี้ยลั่นสนามเงี้ยโกเซมโกเซมเงี้ยครับแล้วลูกพี่อะไรเงี้ยครับก็ดีใจเลย
อ่า อืม ถือว่า
ใช่ครับ
อ่า
พูดง่ายคือแบบ
ไฟท์นะ
คนแบบ ทุกคนเนี่ยต้องชอบเหยี่ยวดำอยู่แล้วพี่เซียนทั้งประเทศใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็จะมีแค่ทีมงานลูกพี่คนที่รักลูกพี่จริงๆที่เล่นเล่นยกคีรีเงี้ยเพราะยกคีรีมันชนะแค่ค่าห้าหมื่นมาเงี้ย
อ่าเอฟซี อ่ะอ่าเอฟซี อ่าอ่า ครับอืม
แล้วเหมือนว่าเหยี่ยวดำก็เป็นตัวดังเป็นตัวเก่งที่รวมกันหุ้นกันซื้อทุกคนรู้กันหมดว่า
อ่า ครับ อ่าอ่า อ่าหงหงดำหงดำอ่าอ่าอ่า
เซียนเซียนอ่ะหงดำหงดำทุกคนรวมกันซื้อเซียนระดับประเทศก็อยู่ตรงนู้นกันหมดอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบยกคีรีทำได้เงี้ยก็ดีใจกับลูกพี่ครับ
อ่า อ่าเจ้าของสโลแกนนอนยังแทงนะก็อ่าไฟนั้นคือไฟที่ประทับใจที่สุดสำหรับของอ่าของลูกพี่ของท่านสส
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไฟที่ของเสี่ยโป้งเอง อ่าไฟไหนที่เป็นประทับใจที่สุดแล้วก็ไก่ตัวที่เรารักที่สุด
และประทับใจที่สุดก็คือฉลามต่อดำ
อ่า ฉลามตอดำเป็นยังไงไฟนั้น
ฉลามต่อดำมันเป็นเจอคู่สู้ตัวเก่งครับ
ครับ
คือทุกคนเนี่ยอ่านว่าเราสู้ไม่ได้เพราะว่าคู่สู้เนี่ยเป็นจุดชนะเรืองชัยชนะนาเอสดๆร้อนๆเลยตอนนั้นเนี่ยแล้วคนตามซื้อกันเยอะอะไรเงี้ย
อืมอ่าอ่าอ่าครับ อ่า
แล้วเราเป็นไก่ที่แบบว่าไก่นุ่มอ่ะ
ครับ
ตียกตีเสมอแค่สามยก
เสมอมาด้วย
เสมอกันหมื่นด้วยสามยก
ครับอ่า
คือทุกคนก็อ่านว่าสู้ไม่ได้พี่แต่คือว่าผมมั่นใจอ่ะแล้วผมแบบว่าพูดเลยว่าตัวเนี้ย
ครับ อืม
เป็นไก่ในฝันผม
ครับ
แบบว่าพูดก่อนตีเลยว่าตัวเนี้ยเป็นไก่ในฝันมันจะไม่ให้คนดูได้
อ่า วันนั้นเสี่ยโป้งเจอใคร
เจอกับน้าอ้วนซุปเปอร์เจียง
อ่าอ่าครับผม
ครับเจอเจอ
อ่าชิงชิงทักกี่เอ็มไม่รู้
ทีสอง
สองเอ็มอ่าครับผม
ครับก็เหมือนว่าผมบอกว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นไก่ในฝันอะไรเงี้ยแล้วพอตีเงี้ย
ครับอ่า
ก็เยี่ยดำไอ้ฉลามตัวดำเข้าไปมันก็โชว์พี่
อ่าอ่าอ่า
มันโชว์คือตีคู่สู้ขาด
ครับ
แล้วเหมือนว่าตีเป็นต้อยสี่ห้าหนึ่งอ่ะ
ครับ
แล้วไปอันมันโดนตีตาบอด
อืม
โดนตีตาบอดกลับมาเป็นรองสองหนึ่งเลย
ครับ
แล้วพอเข้าไปอันก็เหมือนแบบมันใกล้ฉลาดพี่ไอคิวอะไรเงี้ยลอกตีก็ชนะได้อันสาม
ครับ อ่า อันสามก็กลับมาชนะ
แล้วก็ ย้ายย้ายค่ายไปสองล้าน
อืมไปอยู่ที่
เคมสิบสามทุกวันนี้ครับ
อืมก็ คืออ่าเจ้าฉลามตอดำเนี่ยคือเป็นตัวที่รักที่สุด
มันเป็นมันเป็นตัวมันก็รักไม่ใช่มันเป็นตัวที่แบบว่าประทับใจคือมันเป็นตัวที่เราคิดมากที่สุดแต่พี่เปรียบเราชนใกล้เนี่ยมันเป็นใกล้ที่คือชนตัวอื่นเราก็ยังสบายสบายพี่แต่ชนตัวเนี้ย
ประทับใจอะนะประทับใจ อ่าอ่าอ่า ครับอ่า
คนนึงว่าสู้ไม่ได้คนนี้สู้ไม่ได้แต่ถ้าเราแพ้ไปภาระอยู่ที่เราพี่เพราะเหมือนแบบต้องมีคำดูถูกต่างๆนะกูบอกมึงแล้วไงอย่าไปตีอะไรเงี้ยคือแรงกดดันอยู่เราคนเดียวพี่
ครับ อืม อืมอืมอืม อ่าอ่าก็คือพอมันชนะมันก็เหมือนได้ปลดปล่อย
ใช่
มันก็เลยได้ประทับใจที่สุดอ่า
ถ้าว่าชนะมันก็ดีพี่ถ้าแพ้มามัน
เข้าตัวเลยคืออ่าใช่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 
เข้าตัวเลยไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ถูกไหมเพราะว่าคนก็เตือนแล้วอย่าไปตีตัวนี้อะไรแล้วอะไรเงี้ยทุกคนเตือนหมดอะไรเงี้ยพี่
อ่าอ่าอ่า อืมมันเหมือนได้ปลดปลดล็อกด้วยอ่านี่ก็คือไฟที่อ่าประทับใจที่สุดแล้วก็เป็นไก่ตัวที่แบบว่าอ่า
ได้ปลดปล่อยใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงอ่านึกตลอด
ใช่แล้วตีให้คนเห็นว่ามันมันเก่งจริงๆอะพี่คือทำให้คนยอมรับจริงๆเงี้ย
อืม ครับก็สำหรับเจ้าฉลามตัวดำปัจจุบันนี้ก็ย้ายค่ายไปแล้วอ่านะ
ใช่ครับ
ครับก็หลังจากที่ได้อ่ารู้เรื่องราวนะครับอ่าในการเลี้ยงอ่าไปสู่สนามนะครับไปสู่สนามแล้วก็มีไฟประทับใจของเสี่ยโป้งมีไก่ตัวประทับใจนะครับก็ได้รู้เรื่องราวไปแล้วทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเสี่ยโป้งได้อ่าทำฟาร์มขยายฟาร์มอีกใช่ไหมครับ
ขยายครับทำฟาร์มเลยครับ
คือ ทำตอนนี้จริงจังแล้ว
ครับ
จากอ่าเนี่ยที่ผมมาเนี่ยเหมือนเป็นฟาร์มใหม่ใช่ไหมอ่าฟาร์มเก่านี้อยู่ที่ไหน
ใช่ครับใช่ครับ ทำก็อยู่ในบางแพนะครับ
อ๋อแต่
อยู่ในบางแพก็คือเหมือนว่าช่วยกันเลี้ยงช่วยกันทำอะพี่แล้วน้องช่วยกัน
ครับ อืม
ก็ช่วยกันให้คือน้องๆทุกคนก็ไม่ไม่มีคือต่างคนในที่อยู่กับโป้งคือไม่เรียนไม่อะไรเงี้ยคือก็มาอยู่กับโป้งมาดูแลไก่มาทำในสิ่งที่ตัวเองรักเงี้ย
อ่าครับ อืม อืมเราก็อ่าอันไหนที่เราก็แบ่งปันไปอ่า
ทุกคนมีรายได้ ใช่เราก็เหมือนว่าทุกวันนี้ไม่ได้กล่าวแค่ให้คนที่อยู่ในรอบข้างเราไปได้กันทุกคนมีอนาคตมีคือมีกินมีใช้กันนะพี่
อืม ครับอืมแล้วปัจจุ
ถามว่าถ้าตัวเราเองเนี้ยเราอยู่ตัวเองเราไปรอดอยู่แล้วเราไม่ต้องขายไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่คนที่อยู่รอบข้างเราเนี้ยเราต้องเอาหารายได้ให้เขาอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือย้ายอนาคต
ครับ
ย้ายเดี๋ยวย้ายมาอยู่ที่นี่ที่นี่นี่ก็อยู่บางแพเหมือนกัน
มาที่นี่ใช่ครับ บางแพเหมือนกัน
แต่ขยับขยายมากขึ้นที่นี่ประมาณกี่ไร่เจ๊โป้ง
ใช่ใช่ใช่ครับ ยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบไร่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าอ่าจากเด็กหนุ่มเกเรครับเกเรคือหมายความว่าคือ
ครับผม ครับ ครับ
ติดเที่ยวติดเล่นครับจนมาสร้างตัวเองครับสร้างตัวเองแล้วก็สร้างให้กับวงการไก่ชนได้มีการยอมรับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
มาซื้อที่ยี่สิบไร่เพื่อมาสร้างอาณาจักร
ครับ
ไก่ชน
ครับ
นะครับนอกจากไก่ชนเห็นมีวัวลานอีก
ครับว่ามีได้เพราะไก่ชนเลยพี่ครับเราเพราะคนแบบไม่คิดไม่ฝันว่าไก่ชนจะแบบสร้างโหคนตอนเด็กเหมือนแบบทุกคนก็ดูถูกอะพี่
โอ้โห ครับอืม
ว่าไก่ชนจะมีอนาคตได้ไงอะไรเงี้ยเพราะแม่แม่เฉพาะแม่ผมเนี่ยยังไม่คิดเลยว่าไก่ชนอะไรเงี้ยจะ
ครับ เหมือนฝันเหมือนกันใช่ไหมอืม
ใช่ครับแต่ผมมีทุกวันเนี้ยก็แบบทำให้เขายอมรับว่าไก่ชนมันทำให้มีอนาคตทำให้ทุกวันนี้คือน้องๆผมเนี่ยเมื่อก่อนแม่ผมเนี่ยถ้าผมไปตีไก่โดนตีนะ
ครับ ครับ
ทุกวันนี้แบบน้องๆผมเนี่ยแม่ผมให้ดูไก่ให้อะไรคือเหมือนแบบเห็นแบบผมทำให้พิสูจน์ว่า
อืม อืม ครับ
ไก่ชนมันไอ้นี่แม่ผมปล่อยน้องผมเลยทุกวันเนี้ยปล่อยให้แบบไม่สนใจ่
ครับ แต อ่าส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยคือมันอยู่ที่ ประสบการณ์ด้วยฝีมือเราด้วยด้วยความเก่งของเราด้วยถึง
ครับ ครับ เราซื่อสัตย์แต่พี่เราไม่ไม่ทรยศต่อลูกค้าเราขายไก่ไปเงี้ยลูกค้าเอาไปดีเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่ถ้าเขาไปไม่ถูกใจ
อ่า ครับอืม อืม ครับ
ไม่ชอบเราคืนให้เขาเคลมให้เขาเอาเงินคืนเขาเลย
ครับ อืมแล้วอนาคตข้างหน้าเนี่ย
เราไม่เอาเปรียบเขา
ย้าย อ่าใกล้จะย้ายมาอยู่ที่นี่หรือยัง
ครับ ก็อีกนานก็ทำไปเรื่อยพี่ก็ไกลรอให้เสร็จทำบุญทำซุ้มอะไรก็จะย้ายมา
อ๋อก็รอรอติดตามนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยพ่อพ่อไก่ของเสี่ยโป้งเนี่ยอ่าเป็นตัวไหนอยู่
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นพวกที่โป้งชนร้านมาพวกเท้าปืนกล
อ่าเท้าปืนกล
เยียวดำ
ครับ
เยียวดำนะครับบิ๊กไบค์
อ่า
ครับแล้วก็แดงมีโชคอะไรตัวร้านแล้วก็เป็นสายลูกพี่ลูกพี่ให้ยืมมาพวกปักเก๋าแมนยู
ตอนนี้อยู่ที่ที่ฟาร์มอยู่
ดำคีรีครับแล้วก็คืนลูกพี่ไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวที่แบบลูกพี่ให้มาชนเงี้ยครับตัวไหนที่แบบหลุดถ่ายมันก็เก็บไปทำพอ
อืม ครับ แล้วพวกแม่พันธุ์ก็จะเป็นสายไหนครับปัจจุบันนี้
แม่พันธุ์ก็จะเป็นสายลูกพี่สายพี่ออสเงี้ยแล้วก็สายพื้นเพในบางแพครับแล้วเหืมือนว่าโป้งก็บางทีโป้งมีไก่หนุ่มเงี้ยแต่เหมือนว่าโป้งก็มีระบบลูกฟาร์มอีกพี่เหมือนระบบลูกฟาร์มคือแบบบางตัวโป้งชนหมื่นชนแสนมาเงี้ย
อ่า อ ม ครับ อืม ครับอ่า
แต่มันไม่ดังอะพี่แต่โป้งคิดว่ามันดี
ครับ อ่า
โป้งก็เปิดไปสมชุดลูกฟาร์มออกไปลูกฟาร์มคือให้เขาเอาไก่หนุ่มมาขายคืนโป้ง
อืม อ๋อ ครับ
คือเอาพ่อแม่พันธุ์โป้งไปซื้อลงทุนพ่อแม่พันธุ์
อ่ะ ครับ
แล้วก็เอาไก่นุ่มมาขายคืนโป้งโป้งก็เหมือนไม่ได้เวลาตรงไม่ต้องดูแลเอง
อืม ครับ
ครับแล้วก็เหมือนโป้งเอาเวลาไปทำพ่อไก่ตัวชนล้านแต่ตัวแบบชนที่ชนหมื่นชนแสนอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
เราก็เอาพวกแม่ไก่ลูกสาวตัวชนล้านเนี่ยไปให้เขาเข้ากับตัวที่ชนหมื่นชนแสนมาเงี้ย
เนี่ย อืมแล้วก็โตก็มาขายคืนอืม
เรามาขายครับเราก็แบบอาจจะแบบเราก็มีราคาที่แบบว่า สามารถจับต้องได้พี่เพราะต้นทุนเราซื้อกลับมาตัวสองพัน
อ่า
เราก็มาขายวัดดวงตัวสามพัน สามพันห้า สี่พันอะไรเงี้ย
อ่าก็คือมันระบบหมุนเวียนไป
ถ้าเตะหน่อยเราก็ขายแล้วห้าหกพันเงี้ยมันก็มีราคาที่แบบว่าชาวบ้านจับต้องได้ด้วยเงี้ยครับแต่ก็เป็นสายเลือดดีของเรา
อืม อืมครับแล้ว แล้วอ่าณปัจจุบันเนี่ยลูกไก่เราขายด้วยไหมหรือว่าเราขายแต่ไก่หนุ่มแล้ว
ขายแต่ไก่หนุ่มพี่
อ๋อหลักๆนะครับก็คือขายไก่หนุ่มนะครับแต่ก็คือพ่อพันธุ์ตัวที่เอ่ยๆเนี่ยก็คือเพาะอ่าให้ลูกฟาร์มเพาะบ้างแล้วก็ที่
โป้งเพาะ
ฟาร์มเสี่ยโป้งเพาะบ้างนะครับเพื่อโตมาก็จะมีสายนู้นสายนี้แต่หลักๆคือจะไม่ได้เปิดลูกไก่ไม่ได้อะไร
ใช่ครับ ใช่ ไม่ลูกไก่ไม่ค่อยได้เปิดพี่ลูกไก่เราเลี้ยงโตพี่แล้วเหมือนส่วนมากพวกขายเป็นไก่หนุ่มขัดผ่านอย่างเดียว
อืม ไก่หนุ่มคัดผ่านเลยนะครับก็
ไก่หนุ่มขัดผ่านแล้วก็ตัวเมียแบบคุกเกิดตัวดีเงี้ย
อืมก็จะอยู่ที่อ่าเสี่ยโป้งปอณัฐนิตนะครับครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้เสี่ยโป้งอ่าอยากจะฝากอ่าอะไรให้กับ
แค่นั้น ครับ
เอฟ ซี หรือว่าสำหรับเด็กรุ่นใหม่หรือว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันที่อ่าอยากจะมาทำไก่อ่าฝากได้เลยครับผม
ก็สวัสดีครับก็นะครับก็ไก่ชนนะครับก็พลิกชีวิตโป้งเลยนะครับก็ใครคิดว่าไก่ชนไม่มีมูลค่านะครับแต่ไก่ชนนะครับสามารถเพิ่มมูลค่าได้สูงมากนะครับแล้วก็เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านที่เราสามารถเข้าไปแตะต้องได้เงี้ยครับแล้วเหมือนว่าเรามีรายได้จากไก่ชนอ่ะโป้งมีทุกวันนี้ก็เพราะไก่ชนเลยพี่แล้วก็มีทุกวันนี้ก็เพราะท่านสสนะครับให้สายพันธุ์ที่ดีนะครับพี่ออสให้สายพันธุ์ที่ดีมาครับ
อืม อืมครับก็อ่าและสิ่งสำคัญนะครับก็คือต้องซื่อสัตย์
ใช่ครับซื่อสัตย์ต่อลูกค้าไม่ทรยศต่อลูกค้าครับ
ครับซื่อสัตย์อ่า อ่าครับผม
เราพูดไปแล้วเราต้องทำให้ได้ครับ
อืมอันนี้ก็คืออ่าสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับหรือว่าอ่ารุ่นเก่าๆที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็นำแนวทางของเสี่ยโป้งปอณัฐนิตไปใช้ได้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเด็กหนุ่มที่ถือว่าอ่าผมก็เจอรู้จักกับอ่าเสี่ยโป้งมานานเป็นสิบปีเหมือนกันนะครับก็เห็นเห็นการพัฒนาแล้วพอมาเจอณวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอาณาจักรอ่าปอณัฐนิตจริงๆถือว่าประสบความสำเร็จหรือว่าเก่งมากๆนะครับก็ใครที่อยากจะติดตามนะครับติดตามเสี่ยโป้งสามารถติดตามได้ช่องทางไหนครับผม
ครับผม ครับ TikTok เลยครับ TikTok ก็โป้งปอนัทนิตเลยครับ
ติ๊ก พิมพ์ภาษาไทยเลย
ครับโป้งปอนัทนิต
ปอณัฐนิตเลยแล้วก็
หรือว่าเบอร์โทรโป้งครับศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม ห้าเก้าสองเก้า
อีกทีครับ
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม ห้าเก้าสองเก้าครับ
แล้ว Facebook มีไหม
Facebook ก็โป้งปอนัทนิตเลยครับ
พิมพ์ภาษาไทยเลยแล้วทางไลน์
ได้ครับ ทางไลน์ก็ add เบอร์ไลน์ได้เลยครับ
เบอร์ไลน์ก็เบอร์เบอร์เมื่อกี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้นให้หน้าจอนะครับว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ยโป้งมากนะครับที่ให้
เบอร์โทรเลยครับ ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมได้มาสัมภาษณ์นะครับก็ วันนี้นะครับใครที่สนใจ ผลิตภัณฑ์ลำปำนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้จากผมนะครับตัวแทนจำหน่ายลำปำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วันนี้มีผลิตภัณฑ์ลำปำนะครับมอบให้เสี่ยโป้งด้วยนะครับก็คืออ่านี่ครับก็เป็นชุดอ่า
ครับขอบคุณมากขอบคุณครับ
ไอ บี ดี นะครับชุด ไอ บี ดี นะครับแล้วก็ชุดสี่มหัศจรรย์นะครับให้เสี่ยโป้งได้ไปใช้นะครับเพราะหลักๆเสี่ยโป้งได้อ่าใช้อยู่แล้วนะครับถ้า
ครับ ใช้อยู่แล้วครับ ใช้ใช้ลำปั๊มออฟชนอยู่แล้วใช้ทั้งจุดโดบทั้งเลี้ยง
ลำปำอยู่แล้วนะครับทั้งโดบทั้งชนนะครับก็อันนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นกล่องไม้นะครับก็ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ลำปำนะครับสามารถติดต่อ ซื้อสั่งซื้อได้ทางผมได้เลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องท็อประกาใจ แชนแนล นะครับแล้วก็ทาง TikTok พิมพ์ว่าท็อประกาใจแล้วก็ทาง ไลน์นะครับแอดท็อประกาใจใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ก็โทรได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ